ไม้นี่เห็นไหมขายอะไรบอกแล้ว
ใหญ่เหมือนลูกแท้ๆเฝ้าอบรมดูแล
อ่า
ด้วยใจ
อันนี้นักเรียนเห็นภาพนี้นักเรียนบอกว่าขายอะไรเนี่ย
ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าเข้าสู่จุดหมาย
บอกแล้วอาชีพไหนๆเป็นอาชีพสุจริตใช้ได้หมดเลย
นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จง
ทำได้กี่ผลแล้ว
ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี
แจกวามใหม่
เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา ความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงา
แม่ค้าขายผลไม้
ม คอยจำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน
อ่า
ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา เด็กน้อยวันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
แม่ อ่า
จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจแต่อย่าเอา
ขายอย่างขายกี่อย่างขายกี่อย่าง
ความรู้
จะขายกี่อย่างดีเจ้าเนี้ย
ไปคด ใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอา ความรู้ ไปคดโกงใคร
อ้าว
จงใช้
ส่วนอันนี้
ชีวิตบนความดีงาม
อืม อ่า เขา ขายอะไรต่อ ปั้นไปนักเรียน นะ นี่
ไกลสุดไกล สุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล
นักเรียนปั้นเลยนะอันนี้คือ
เด็กน้อยเอ๋ ยเจ้าฝันเจ้าไฟ
ถ้าดิวอย่างนี้ยังไม่รู้ว่าขายอะไรใช่ไหม
บ้างนะ หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย
อ่า
ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่ อยากเป็น
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
อ่า
คุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ จ๋า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
นี่
เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
หนูจะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจับใจ
อ่า
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจำ
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวด
นี่คือ เออเออนี่อะไรเนี่ย
ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด
ต้องเป็นคนดีอ่าไปเร็ว
หนูจะได้ดังใจ
ครูอะ
เสมอ
ปั้นอะไรบ้างแล้ว มาช่วยกันหน่อยเร็ว
ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา
ของใครปั้นอะไรเสร็จบ้างแล้ว
เจอเจอ
เสร็จยัง
เป็นคนดี
มาช่วยกันเร็ว
ไม่เออทำดีเสมอ
เอาไว้ตรงกลางสิ
อะไร
ไว้ตรงกลาง อ่านี่เป็นลักษณะตัวอย่างนะ ส่วนเธอจะปั้นอะไรเพิ่ม อืมก็อันนี้เลย อ่า เออ แม่ค้ายังไม่เสร็จเลย อ่า เสร็จแล้วเขาขายอะไรต่อดี เสร็จแล้วจะให้เขาขายอะไรต่อดี อืม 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 เอาเลยนะใครจะขายอะไรใครจะปั้นอะไรมาอาชีพที่หนูชอบ อืม พอชั่วโมงยัง พอชั่วโมง อ่า อ้าว รู้ยังอาชีพอะไรเนี่ย อ้าวมีเวลาน้อย รายละเอียดเรื่องนักเรียนเดี๋ยวไปเติมเอาเองแล้วกัน มีใครอีกมีอะไรอีกเนี่ย เวลา อ่า อ่ะเติมผมหน่อยยังไม่มีผมเลยคุณแม่ค้า คุณแม่ค้ายังไม่มีผมเลย เติมผมหน่อย อ่ะ อ่ะอ่ะเติมไป นี่ แล้วยังยังยังไม่เสร็จยังไม่เห็นหน้า อ่ะ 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 อืม อ่ะ อ่ะเอาไปเลยไปเลย เร็วคนอื่นใครจะนำเสนอผลงานเชิญ อ่ะ เร็ว เร็วเติมตาเร็วยังไม่เห็นเลยแม่ค้าสวยแค่ไหน อ่ะ อ่า เติมตาหน่อยเร็ว อ่ะเติมปากหน่อยเร็ว เป็นไงบ้างแต่ละคน ผลงานของนักเรียน แม่ค้าต้องยิ้มยิ้มหน่อยอ่ะ มีใครนำเสนอผลงานได้นะ นั่งนำเสนอผลงานมาเลย โชว์ไหมใครเสร็จแล้ว อ่าแม่ค้ายิ้มยิ้มก็ต้อง อ่าปากก็ต้องโค้งขึ้นหน่อยอ่าเวลาเหมือนวาด เราก็ใส่ปากไปเหมือนเราวาดนี่แหละอ่ะ เรียบร้อยนะจัดภาพ เวลาจัดภาพ จุดสนใจต้องอยู่ตรงกลางแล้วก็รายละเอียดก็อ่าก็ ใส่ไปข้างๆนี่เป็นงานปั้นนูนต่ำซึ่งนักเรียนสามารถเห็นงานปั้นของนักเรียนได้รอบด้านนะคะที่ให้นักเรียนใช้ แผ่นใหญ่หน่อยเพราะใส่รายละเอียดภาพได้เอาคราวหน้าพบกันใหม่ดูสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ ในเรื่องสีสันสัตว์ทะเลถาดโฟมดินน้ำมันไม้จิ้มฟัน เหมือนวันนี้เลยนะจะรอพ่อเราจะปั้นนูนต่ำกันอีกครั้งหนึ่งแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ